สวัสดีครับวันนี้เรามากันที่ วัดห้วยแก้ว ตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเมืองลิงครับเมืองหนุมานไปครับเราไป สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในกันดีกว่า ช่วงวันหยุดนี้ไปเลย นี่ครับวัดห้วยแก้ว เส้นทาง นี่โบสถ์กำลังสร้างครับหาทุนสร้างอยู่ เข้ามาทางด้านซ้ายมือของผมหนุ่น ท้าวเวสสุวรรณ ก็นี่อะไรเนี่ย จุดเช็คอินวัดห้วยแก้ว แม่ย่ารังสีมา สมรเทพนาคี นี่ครับ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไปข้างบนก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ มีรูปหล่อ มีขี้ผึ้ง พ่ออะไรเนี่ย มีแมว พระครูมหา พิสาร ทางนี้ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณครับนี่ครับ เวสสุวรรณ ด้วยแม่นางตะเคียนครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวัดกัน นี่จุดถวายสังฆทาน กลองอำนวยการ เขียนไม้ถ่ายนะครับ นี่บริเวณรอบๆ ครับพระเกจิต่าง หลวงปู่ทวดสมเด็จพระจารย์โตหลวงพ่อเงิน พระครูวิมลคณากลางหลวงปู่สุข อาจารย์ปาน หลวงพ่อสด หลวงปู่มั่น นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ โอ้สวยครับเหมือนของเขมรเลย โอ้โหสวยสวย หุ่นพญานาคต้องสวยครับ โอ้โห ข้างในมีอะไรครับมีสระ ท้าวพญานาคครับพ่นน้ำ ดูพระธาตุกัน โอ้มีแรงคนแรงที่ทำเหมือนมาก อากาศร้อนกลางร่มมาเลยครับพรีเซนเตอร์ <laughs> อืม ข้างในก่อนได้ เองเข้าข้างในก่อนก็ได้ นี่ครับ สวยงามมาก นี่บานประตูจะมี ชื่อปีนักษัตริย์เลยนะครับปีกุลปีจอละกา วอกนะครับเรียงเรียงไป นี่ครับ พระเจดีย์ จุดไหว้พญานาคครับกัมพูชาปู่นินการนาคราช ก็ประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปตรงน้ำตกดีกว่า อุตส่าห์ทำไว้ ตั้งใจทำไว้นี่เรียกว่าอุตส่าห์ ดูที่จะเป็นยังไง โอ้ มีอะไรเนี่ย อืมน้ำตก โอ้ สวยสวยครับ เข้าใจทำ มีควันด้วย
ยืนถ่าย
เออ เนี่ย ได้ยินเสียงไหมครับผู้ชม มีหลอนร้อนตรงกลางด้วยอ่ะ ว้า ถ้าเดินมาอีกหน่อยนี่จะเป็นห้วยแก้วคาเฟ่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดู เป็นยังไง อ๋อ อยู่นู่นอยู่นู่น มี ร้านกาแฟอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ เราไม่กินกาแฟ
ครับโมทนาสาธุครับพี่น้องครับเชิญครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระปิดทองพระกันไหว้พระด้านบนนี้นะครับนะเดินเดินตรงไปอยู่ซ้ายมือครับพระเจดีย์กลางน้ำเราไปไหว้ด้วยมือนะครับนะไม่ต้องเอาอะไรลงไปครับพระเจดีย์กลางน้ำเราไปไหว้
คลิปที่วัดห้วยแก้ว จังหวัดลพบุรีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ ท่านผู้ชม บาย บายบาย